การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบาย 4 มี 5 ต้อง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ด้วยรูปแบบ 3 มี 5 ต้อง ของโรงเรียนวัดท่าอิฐ โรงเรียนวัดท่าอิฐ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผู้บริหารสถานศึกษา 1 ท่าน คือ นางสาวปานิสราน้อยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าอิฐ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 133 คน โรงเรียนวัดท่าอิฐ ได้ตระหนักถึงภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาการศึกษาทุกระดับ จึงได้นำนโยบาย 4 มี 5 ต้อง ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษามาประยุกต์ใช้ภายใต้บริบทของตนเอง กล่าวคือ ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดท่าอิฐนั้น ดำเนินงานผ่านกระบวนการ 5 ต้อง ได้แก่ ต้องมีการวางแผน Plan ต้องมีเป้าหมาย Objective ต้องมีระบบ System ต้องมีส่วนร่วม Participation และต้องมีการประเมินผล Evaluation ซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาในระดับการศึกษาต่างๆ ตามเป้าหมายคุณภาพ 4 มี คือ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี มีคุณภาพ 2. สถานศึกษามีคุณภาพ ได้แก่ มีกายภาพ มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และมีสัมพันธภาพ 3. ครูมีคุณภาพ ได้แก่ มีความรู้ มีจรรยาบรรณวิชาชีพ มีเทคนิคการสอนที่ดี มีจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีความมุ่งมั่นพัฒนา และ 4. นักเรียนมีคุณภาพ ได้แก่มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดท่าอิฐ ด้วยนโยบาย 4 มี 5 ต้อง 2. เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพ 3. เพื่อนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการขับเคลื่อน นโยบาย 4 มี 5 ต้อง กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนวัดท่าอิฐนำแนวนโยบาย 4 มี 5 ต้อง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรี มาประยุกต์ใช้เป็นกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยดำเนินงานผ่านกระบวนการ 5 ต้อง ได้แก่ ต้องมีการวางแผน Plan ต้องมีเป้าหมาย Objective ต้องมีระบบ System ต้องมีส่วนร่วม Participation และต้องมีการประเมินผล Evaluation ซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาในระดับต่างๆของโรงเรียนวัดท่าอิฐ ตามเป้าหมายคุณภาพ 3 มี ได้แก่ นักเรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ และสถานศึกษามีคุณภาพ บรรลุตามมาตรฐานที่กำหนด รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนวัดท่าอิฐ 3 มี 5 ต้อง ขั้นตอนที่ 1 ต้องมีการวางแผนที่ดี Plan ขั้นตอนที่ 2 ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน Objective ขั้นตอนที่ 3 ต้องมีระบบ System ขั้นตอนที่ 4 ต้องมีส่วนร่วม Participation ขั้นตอนที่ 5 ต้องมีการประเมินผล Evaluation ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดท่าอิฐ ด้วยกระบวนการ 5 ต้อง ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาในระดับต่างๆ ตามเป้าหมายคุณภาพ 3 มี ได้แก่ สถานศึกษามีคุณภาพ โดยมีเป้าสำคัญ 4 ประการ คือ มีกายภาพ มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และมีสัมพันธภาพ ครูมีคุณภาพ โดยมีเป้าสำคัญ 4 ประการ คือ มีความรู้ มีจรรยาบรรณวิชาชีพ มีเทคนิคการสอนที่ดี และมีความมุ่งมั่นพัฒนา นักเรียนมีคุณภาพ โดยมีเป้าสำคัญ 4 ประการ คือ มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 รางวัลที่ได้รับ ด้านสถานศึกษา อาทิเช่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 ปีที่ 1 กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานให้ไว้ณวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ประกาศณวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้ไว้ณวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 โรงเรียนวัดท่าอิฐได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลที่ได้รับ ด้านครู อาทิเช่น 1. นางสายสมรสิงห์พันธ์ ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภูมิภาค ภาคกลางภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ประกาศณวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 2. นางสายสมรสิงห์พันธ์ ได้รับรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรี ประกาศณวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 3. นางสาวพจนาแสงหอม และนางสาววันวิสาพมร ได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงานนวัตกรรมการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ด้านนักเรียน 1. เด็กหญิงสุภาวินีแก้วพับพา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอบชิงทุนการศึกษา วัฒนมุทิตาเจริญ ของโรงเรียนในอำเภออินบุรี ปีการศึกษาพุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ได้อันดับที่ 6 2. เด็กหญิงสุวรรณภาแก้วพับพา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบชิงทุนการศึกษา วัฒนามุทิตาเจริญ ของโรงเรียนในอำเภออินบุรี ปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ได้อันดับที่ 4 3. เด็กชายรัตนากรสุมานทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอบเข้าเรียนต่อชั้นม.4 ห้องเรียนคุณภาพ พิเศษอาเซียน โรงเรียนอินบุรี ได้ลำดับที่ 2 ได้รับการยกเว้นค่าใช้จ่ายเฉพาะแผนการเรียน 4. เด็กชายปุญญวีบุญยง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้องเรียนคุณภาพพิเศษอาเซียน โรงเรียนอินบุรี ได้ลำดับที่ 9